เพิ่มคลังคำศัพท์ เสริมการเรียนรู้ให้ลูกรัก ด้วยชุดหนังสือ My First Fun Words ช่วยปูพื้นฐานการอ่าน การจดจำคำ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีนอย่างสนุกสนาน
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ปีศาจฮัดช่าโผล่ โอ้โห จามเสียงดัง ฮัดเชยจ๊ะเอ๋ย น้ำลายมีพิษฟุ้งกระจาย อันตราย อันตราย ยายเช้าตกใจ ร้องเรียกมาแมน มาแมน ช่วยด้วย มาแมน ช่วยด้วย โห ตอนนี้ยายเช้าเจอน้ำลายพิษซะแล้วค่ะ จะทำยังไงดีนะ เราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าทั้งยายเช้าและมาแมนจะจัดการกับเจ้าปีศาจฮัดช่าได้ไหมนะ รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งวันนี้ ขอเสนอตอน มาแมนกับยายเช้า ตอน ปีศาจฮัดช่าค่ะ
มาร์สแมนกับยายเช้า ตอน ปีศาจฮัดช่า เรื่องและภาพ ศาสตราจารย์เกริก ยุ้นพันธ์ เช้าวันใหม่ อากาศสดใส ยายเช้าเดินเล่นออกกำลังกาย ยายเช้าสุขใจ ฮ่าให้ ยายเช้าสุขใจ ฮ่าให้ ยายเช้าสุขใจ แย่จริงแย่จัง จู่ๆ ฟ้าครึ้ม อึมครึมมืดมิด ยายเช้าคิด อากาศเป็นพิษแน่ๆ แย่จริงแย่จัง ปีศาจฮัดช่าโผล่ โอ้โห จามเสียงดัง ฮัดเชย จ๊ะเอ๋ย น้ำลายมีพิษฟุ้งกระจาย อันตราย อันตราย ยายเช้าตกใจ ร้องเรียกมาร์สแมน มาร์สแมนช่วยด้วย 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 มาร์สแมนอยู่ไม่ไกล คว้าน้ำยาวิเศษได้ รีบเหาะด่วนจี๋เร็วไวไปหายายเช้า แอนแอนแอน แอนแอนแอน ฟิว เร็วไว มาร์สแมนมาถึง ตกตะลึงเห็นปีศาจฮัดช่า มาร์สแมนโยนหน้ากากผ้า ยายเช้าคว้ามาปิดจมูกปิดหน้า ฮัดช่าจาม ฮัดเชย เสียงดัง มาร์สแมนส่งพลังต้านไว้ พร้อมทะยานต่อสู้ว่องไว ฮัดช่าตั้งรับ จามฮัดเชย ดังก้องไกล มาร์สแมนกระเด็นไป ยายเช้ากระดอนมา ดึ๋งดึ๋ง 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 วีดตูมบรึมบรึม มาร์สแมนรวบรวมกำลัง ไม่หยุดยั้งมือ ฉีดน้ำยาวิเศษปรือ อื้อฮือ วีดตูมปะทะ บรึมบรึม มาร์สแมนไม่ยั้ง ยังพ่นน้ำยาวิเศษไว้ ฮัดช่ากระเด็นไป โอ้โอกระดอนมา ฮัดช่าร้องลั่น ไอ้ยา มาร์สแมนมีดี เห็นทีแพ้แล้วเรา ฮัดช่าไม่จาม ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ดเชยอีกแล้ว เห็นแววหมดกำลังลง มาร์สแมนยังคงพ่นน้ำยาต่อ ฟูดฟูดฟีดฟีด ฮัดช่านอนนิ่ง ไม่ไหวติง แพ้ราบคาบ ฟูดฟูดฟีดฟีด ยายเช้าช่วยปราบ จับฮัดช่าใส่กล่องใหญ่ แล้วนำไปฝังที่ไกลๆ มันกลับมาไม่ได้ พร้อมขอบคุณขอบใจ มาร์สแมนช่วยไว้ มาร์สแมนบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่วยได้ ช่วยได้ เช้าวันใหม่ ยายเช้าสุขใจ เดินเล่นออกกำลังกาย อุ๊ย วาย อ้าว นี่รังสีอะไรเล่า
และแล้วมาแมนกับยายเช้าก็เอาชนะเจ้าวายร้ายปีศาจฮัตชาได้สำเร็จ เย้ฮ่า นิทานสนุกสนุกแบบนี้ กุ๋งกิ่งคัดสรรมาให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินกันอย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ อย่าลืมติดตามรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่งนะคะ แล้วพบกันทุกวันเสาร์แรกของเดือน และทุกวันที่ 15 ของเดือน แล้วมาสนุกด้วยกันนะ อย่าพลาดเชียวล่ะ <laughs> สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ในช่องกุ๋งกิ่งแฮปปี้เวิลด์มาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจกุ๋งกิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้กุ๋งกิ่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ่งด้วยนะคะ